เมื่อวานผมมีการกล่าวถึงความผิดฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบเจ็ด ความผิดฐานพรากผู้เยาว์ก็น่าสนใจฟังนะว่ามีหลักการอะไรยังไงสวัสดีครับ ผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาคสองความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพและชื่อเสียงกรณีความผิดฐานพรากผู้เยาว์ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบแปด เป็นกรณีที่ผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วยและมาตรา สามร้อยสิบเก้า เป็นกรณีที่ผู้เยาว์เต็มใจไปด้วยโดยสังเขปครับขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตรา สามร้อยสิบแปด บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยผู้เยาว์ นั้นไม่เต็มใจไปด้วยต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท วรรคสอง ผู้ใดโดยทุจริตซื้อจำหน่ายหรือรับตัวผู้เยาว์ซึ่งถูกพรากตามวรรคแรกต้องระวางโทษเช่นเดียวกับผู้พรากนั้น วรรคสาม ถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้กระทำ เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปีและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท มาตรา สามร้อยสิบเก้า ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อหากำไรหรือเพื่อ การอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท วรรคสอง ผู้ใดโดยทุจริตซื้อ จำหน่ายหรือรับตัวผู้เยาว์ซึ่งถูกพรากตามวรรคแรกต้องระวางโทษเช่นเดียวกับผู้พรากนั้นขอยกเป็นหลักที่สองวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับผมขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับมาตรา สามร้อยสิบเจ็ด เป็นเรื่องของการพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีดังที่กล่าวแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับส่วนส่วนมาตรา สามร้อยสิบแปด นี่เป็นเรื่องของการพรากผู้เยาว์อายุ กว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีโดยผู้เยาว์เขาไม่เต็มใจไปด้วยมาตรา สามร้อยสิบแปด หรือจะเป็นความผิดนะครับผมมาตรา สามร้อยสิบเก้า เนี่ยเขาเต็มใจไปด้วยผู้เยาว์ครับผมอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีแต่ที่จะเป็นความผิดได้ต้องมีมูลเหตุจูงใจของผู้กระทำความผิดคือต้องพรากเขา ก็คือพรากผู้เยาว์ไปเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารที่จะเป็นความผิดนะครับส่วนความหมายของคำว่าพรากนะครับวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนาครับความหมายเช่นเดียวกับเรื่องของการพรากเด็กก็คือ หมายถึงว่าการพาหรือแยกผู้เยาว์ ออกไปจาก ความปกครองดูแลของบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลทำให้ความปกครองดูแลของบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลถูกรบกวนหรือถูกกระทบกระเทือนอันเป็นการล่วงอำนาจปกครองของบุคคลดังกล่าว นั่นคือความหมายของคำว่าพรากนะครับ ทีนี้นะครับสรุปได้ว่าคำว่าพรากนะครับที่คำว่า คำพิพากษาฎีกาท่านได้หลักให้หลักการเอาไว้นะครับว่าหนึ่งก็คือตัวผู้เยาว์นะครับอันนี้เรากล่าวถึงผู้เยาว์เลยนะครับผมตามมาตราสามร้อยสิบแปดแล้วก็มาตราสามร้อยสิบเก้าครับต้องอยู่ในความปกครองของบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลไม่ใช่ผู้เยาว์เร่ร่อนนะครับถ้าผู้เยาว์เร่ร่อนไม่ผิดนะครับสองคือผู้กระทำความผิดต้องมีการพรากก็คือมีการพาไป หรือมีการแยกผู้เยาว์ดังหลักการดังกล่าวไปจากความปกครองดูแลถึงจะเป็นความผิดนะครับผมทีนี้นะมาตราสามร้อยสิบแปดนะครับมี case study นะครับก็คือผู้เยาว์เขาไม่เต็มใจไปด้วยมีเคสว่าหลอกเขาไปว่าพาเขาไปทำงานที่กรุงเทพแต่จริงๆแล้วพาเขาไป เพื่อที่จะไปค้าประเวณีหรือขายตัว นะครับอันนี้จะถือว่าเขาเต็มใจไปด้วยไม่ได้อันนี้ถือว่าเขาไม่เต็มใจไปด้วยนะครับก็ผิดตามมาตราสามร้อยสิบแปดนะครับพาเขาไป จากอำนาจปกครองดูแลของพ่อแม่เขานะครับส่วนเรื่องของ มาตราสามร้อยสิบเก้าต้องพาไปเพื่อหากำไรหรือการอนาจารถึงจะผิดนะครับผมในกรณีที่ไม่ผิดฐานอนาจารก็ ผิดฐานพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารได้ถ้ามีการกระทำอนาจารในกับผู้เยาว์ที่พาไปขออนุญาตกล่าวที่นี้ครับสวัสดีครับ